เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับบางท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายนะครับถึงแม้จะตรงรุ่นที่ครูโด่งรับบ้างหรือว่าไม่ได้รับบ้างก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้มากที่สุดสำหรับครูโด่งนะครับก็จะเป็นช่องที่ นอกจากแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วเนี่ยครูโด่งก็ยังมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา2บาทสีเงินของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเหรียญ2บาทสีเงินของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2548 49 แล้วก็ 50 นะครับสีเงินเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่3 พ.ศ. หลักๆแล้วนะครับที่มีการ ผลิตออกมาสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมารับซื้อเหรียญ2บาทสีเงิน ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ขออนุญาตรับซื้อเหรียญที่มีลักษณะพิเศษและก็จุดเด่นหน่อยนะครับถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครับส่งมาที่ Line ID นะครับโด่ง SC2375 หรือว่าส่งมาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับชื่อเดียวกับ Facebook จะพยายามตอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อแล้วส่งรูปภาพเข้ามาเนี่ยครูโด่งจะตอบกลับทันทีเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องส่งเหรียญเข้ามาสอบถามบ้างหรือว่าเข้ามาพูดคุยบ้างบางครั้งอาจจะตอบช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้มากที่สุดเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อครูโด่งให้ราคาเหรียญละ 2,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญสีเงินนะครับ2บาทไม่ว่าจะเป็นปี 2548 49 หรือว่า 50 นะครับครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทง่ายๆครับไม่อยากให้เพื่อนๆน้องๆเสียเวลาทำมาหากินเลยนะครับแค่มีเหรียญพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงสีเงินของในหลวงรัชกาลที่9นะครับสีเงินเนี่ยครูโด่งให้ราคาไม่ว่าพศไหนนะครับครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทนะครับแค่จับขึ้นมานะครับจับ แบบนี้นะครับด้าน นี้ฮะด้านหัวหันขึ้นนะครับแล้วหมุนถ้าหมุนแล้วเป็นพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงก็คือด้านหัวกับด้านก้อยเนี่ยหันไปทิศทางเดียวกันถ้าเกิดใครมีนะครับครูโด่งรับซื้อนะครับครูโด่งรับซื้ออยู่ที่ 2,000 บาทขอเป็นพระเศียรตรงนะครับ ขอเป็นพระเศียรตรงไม่ว่าจะเป็นพ.ศ.ไหนนะครับครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทนะครับตอนนี้ประกาศหาอยู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันยังไม่ได้มานะครับถ้าเกิดใครมีก็ส่งมาที่ โด่ง SC 2375นะครับ Facebook Fanpage หรือว่าส่งมาที่ Line ID โด่ง นี่ครับโด่ง SC 2375นะครับ Facebook Fanpage ก็ครูโด่ง Coin นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครดูแล้วเฮ้ย มันมีหายากเหรียญเดียว ก็ ไม่ขายก็ไม่ว่ากันส่งรูปมาแบ่งกันดูบ้างก็ได้เนาะก็ไม่ว่ากันนะครับก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าครูโด่งก็อยากได้แล้วก็ตอนนี้ก็ตามหาอยู่ ครับผมสั้นๆเลยนะครับวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ทั้งข้าวของแพงน้ำมันก็เตรียมที่จะขึ้นอีกแล้วสำหรับน้ำมันดีเซลช่วงเดือน หน้านะครับเดือนพฤษภาคมนี่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เงินไม่มี กำลังกายกำลังใจต้องมีนะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถหาเงินได้ นี่คือข้อความดีๆจากครูโด่งนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.